เส้นหมี่อบแห้งไวไวตอกย้ำการเป็นผู้นำตลาดเส้นหมี่อบแห้งที่หนึ่งในใจคู่ครัวไทยทุกบ้านจากรุ่นสู่รุ่น เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ เส้นหมี่ไวไวไฟเบอร์สูง ด้วยคุณประโยชน์ใยอาหารสูงถึง 8 เท่าจากสูตรปกติ ช่วยเพิ่มกากใยเป็นอาหารให้จุลินทรีย์ในลำไส้ สร้างทางเลือกใหม่เอาใจคนชอบเมนูเส้นและรักสุขภาพ นายยศสรัล แต้มคงคา ผู้อำนวยการบริหารฝ่ายการตลาดบริษัท โรงงานผลิตอาหารไทยจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายเส้นหมี่อบแห้งไวไว เปิดเผยว่า แบรนด์เส้นหมี่อบแห้งไวไวเป็นสินค้าที่อยู่คู่ครัวไทยมายาวนานที่ทุกบ้านต้องมีติดครัวไว้ โดยสิ่งที่ไวไวยึดถือมาโดยตลอด คือความยึดมั่นในคุณภาพของสินค้า ด้วยวัตถุดิบจากข้าวเจ้า 100% ผสานกรรมวิธีการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ทำให้ได้เส้นหมี่อบแห้งที่มีคุณสมบัติเหนียวนุ่มไม่ขาดตอน อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ต่างจากคู่แข่งในท้องตลาด ทำให้เป็นที่ครองใจผู้บริโภคมาอย่างยาวนานจากรุ่นสู่รุ่น
ครับก็ด้วยความที่เราเป็นเส้นหมี่อบแห้งยอดขายอันดับหนึ่งนะฮะเราก็มีการพัฒนาต่อเนื่องไม่หยุดยั้งนะฮะก็คือตัวเส้นหมี่อบแห้งไฟเบอร์สูงตัวนี้นะฮะก็เป็นตัวที่ทางบริษัทพัฒนาร่วมกับสถาบัน วิจัยและนวัตกรรมอาหารของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะฮะก็คือเป็นพัฒนามากว่า 2 ปีเพื่อ พัฒนาสินค้านวัตกรรมใหม่เพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคสำหรับ กลุ่มคนที่ concern เรื่องสุขภาพ ครับหลักๆเลยก็คือมีไฟเบอร์นะฮะแล้วก็อย่างที่2ก็คือช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้เพราะมันจะทำให้การย่อยสลายของแป้งเนี่ยช้าลง ก็เราต้องการขยายพอร์ตของกลุ่ม segment ที่พรีเมียมขึ้นจากข้าวกล้องแล้วก็เป็นเส้นหมี่ไฟเบอร์เนี่ยเป็นตัวที่2แล้วก็จะมีตัวต่อไปก็คาดหวังว่าจะได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคซึ่ง จะพิสูจน์จากตัวแรกก็คิดว่าน่าจะได้รับการยอมรับที่ดีครับ หลักๆจะใช้สื่อออนไลน์ครับไม่ว่าจะเป็น Influ Facebook YouTube แล้วก็ IG อะไรพวกนี้ครับเป็นการสร้างการรับรู้แล้วก็ TikTok แล้วก็อาจจะเน้นช่องทางการขายใหม่ๆพวกออนไลน์ครับซึ่งเป็นช่องทางที่เติบโตสูงขึ้นทั้ง โดยรวมและของเราด้วย สำหรับเส้นหมี่ไฟเบอร์ครับก็อยากฝากสำหรับกลุ่มคนที่รักสุขภาพมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายฮะอยากให้ทดลอง สินค้าของเราเป็นทางเลือกดูครับ